สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เรื่องเล่าภิกษุนิรนาม ตอนที่ 2 ตายแล้วไปไหน เรื่องราวของภิกษุนิรนามจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชม รับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Viangping Channel กันด้วยนะคะ เรื่องเล่าขานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทางทีมงาน Viangping Channel เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนา ไม่ได้มีเจตนาในการสร้างความแตกแยก หรือความขุ่นข้องหมองใจ และขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และหากท่านใดมีเรื่องแนะนำหรือมีเรื่องใดที่อยากฟัง แจ้งมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ต่อไปนี้ผู้เขียนขอใช้คำแทนชื่อตัวเอกของเรื่องว่าอาตมา โดยสมมุติว่าเป็นพระพุทธสาวกในชาติปัจจุบัน ส่วนจะเป็นพระมากน้อยแค่ไหน เป็นเนื้อนาบุญของชาวบ้านได้มากน้อยเพียงใด จะไม่ขอพูดถึง เพราะการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง เมื่อยังต้องปฏิบัติอยู่ ถ้าไม่ถึงวิมุตติหลุดพ้น จะเรียกพระอย่างเต็มภาคภูมิ ก็ต้องเรียกอย่างกระดากปาก เอาเป็นว่าเป็นสมมุติสงฆ์ก็แล้วกัน และคำว่าพระนั้น มิใช่จะยึดเอาที่ผ้ากาสาวพัสครองกาย เราท่านจะนุ่งเหลือง ห่มเหลือง เป็นภิกษุสามเณร หรือนุ่งขาวห่มขาว เป็นอุบาสกอุบาสิกา จะเรียกว่าพระอย่างมิได้เต็มปาก เพราะเป็นเพียงเครื่องหมายสมมุติขึ้นมาเท่านั้น คำว่าพระที่เต็มความหมาย ก็คือผู้มีจิตสำรวมมั่นคงเป็นสมาธิ มีเมตตาอิ่มเอิบสมบูรณ์อยู่เป็นนิจ จึงจะเรียกว่าพระได้ และเมื่อมีจิตตั้งมั่นสำรวมอยู่ในสมาธิและเมตตาธรรมแล้ว ศีลทั้งหลายตั้งแต่ศีล 5 ถึง 227 ก็จะสมบูรณ์ในผู้นั้น เมื่อทำความเข้าใจเอาไว้ดังนี้แล้ว ก็จะเล่าถึงความเป็นมาของชีวิตในชาติปัจจุบันนี้ก่อน อาตมาเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ ที่เรียกว่าพอมีอันจะกิน โยมพ่อกับโยมแม่มีอาชีพค้าขาย มีร้านค้าที่มีสินค้าสารพัดอยู่ จะเรียกอย่างสมัยนี้ว่าสรรพสินค้าก็ได้ ภายในครอบครัวนอกจากโยมทั้งสองก็มีพี่ชายคนโตกับพี่สาวอีก2 คน อาตมาเกิดเป็นคนสุดท้องและเกิดห่างจากพี่หลายๆปีทีเดียว เพราะเขาโตช่วยโยมพ่อโยมแม่ค้าขายได้แล้ว และไม่มีใครคิดว่าจะมีอาตมาขึ้นมาอีก เมื่อเกิดใหม่ลืมตาดูโลกได้แล้ว ในจิตใจของอาตมาก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ทำไมตัวเราจึงกลายเป็นเด็กไป มันช่างแปลกประหลาดสิ้นดี อาตมามีความรู้ขึ้นมาว่า ตัวเป็นพระอายุตั้ง80กว่าแล้ว กำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิที่วัด มันไปมาอย่างไรกันแน่ จึงมันกลายเป็นเด็กดิ้นอยู่ในเบาะ ต้องกินนมจากเต้าของโยมแม่ ได้รับการทนุถนอมจากพี่ชายและพี่สาวทั้งสองคน ซึ่งตามธรรมดาแล้วผู้หญิงจะมาถูกต้องอาตมาไม่ได้ แต่แม้จะรู้ว่าตัวเป็นภิกษุเฒ่าก็ทำอะไรไม่ได้ พออายุยังไม่ถึงขวบดีอาตมาก็พูดได้แล้วแต่ยังพูดไม่ชัด ทั้งที่จิตรู้ว่าจะพูดอย่างไร แต่ปากมันไม่ยอมพูดตามนั้น ได้แต่คิดรู้ขึ้นมาว่า ตอนที่เป็นพระภิกษุนั่งสมาธิอยู่ จิตได้ดับลงในสมาธิ พอจิตดับในสมาธิแล้วมันก็ออกมายืนดูสังขารร่างกายที่เป็นพระผู้เฒ่ากำลังนั่งสมาธิอยู่ เกิดความสังเวชสลดใจในความชรา เห็นว่าสังขารอันประกอบด้วยธาตุสี่นั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้แล้ว อาศัยมันเป็นเครื่องมือปฏิบัติไม่ได้แล้ว เราจะต้องไปหาสังขารใหม่ปฏิบัติต่อไป พอคิดได้อย่างนั้นก็ก้มลงมองตัวเอง เห็นร่างกายเหมือนกับร่างเดิมที่กำลังทำสมาธิอยู่ แต่ไม่แก่ชราอย่างนั้น มันเหมือนแก้วใสโปร่งแสง ไม่มีน้ำหนัก มองทะลุไปได้ตลอดร่าง สติรู้ในตอนนั้นว่าเป็นกายทิพย์หรือเป็นกายใน เกิดคำถามว่าเราจะไปไหน ก็นึกตอบขึ้นมาเองว่าไปหาที่เกิดใหม่ แล้วกายทิพย์ก็ลอยขึ้นลอยขึ้น มันลอยขึ้นไปถึงกลุ่มเมฆใต้แผ่นฟ้า ซึ่งเมื่อเป็นภิกษุชราก็เคยมองขึ้นไป ไม่เห็นมีอะไรนอกจากความเวิ้งว้างว่างเปล่า นี่มองด้วยตาเนื้อธรรมดานะ แต่ก็เคยมองด้วยตาฌานว่ามันมีสวรรค์มีวิมานลอยอยู่ในหมู่เมฆมากมาย เต็มไปด้วยแสงสี ได้เห็นเทพเทวานางฟ้าเสวยสุขอยู่ในแต่ละวิมาน ด้วยใบหน้าอิ่มเอิบ เมื่อกายทิพย์หรือจิตลอยขึ้นมา ก็เห็นเหมือนกับด้วยตาฌาน แต่จิตไม่ได้มีความปรารถนาอย่างนั้นเลย ตอนที่อยู่ในร่างของภิกษุชรา บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมสมาธิ ไม่เคยปรารถนาสวรรค์วิมาน เพราะเห็นว่าเป็นการเสียเวลา สวรรค์วิมาน เทวดา นางฟ้า เมื่อเสวยผลจากกุศลกรรมของตนจนหมดแล้ว ก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกตามกรรมของตน การไปเสวยผลบนสวรรค์วิมานนั้น จะเห็นว่าต้องเสียเวลามาก เพราะเทียบหยาบๆ100 ปีในเมืองมนุษย์ ก็เท่ากับวันเดียวบนสวรรค์ ถ้าเราเสวยสุขอยู่บนนั้นสักพันปี จะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ จึงมุ่งมั่นประการเดียว ขอปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เมื่อจิตไม่ปรารถนาสวรรค์ ก็มีสติรู้ว่าไม่ใช่ที่อยู่ของเรา ทันใดกายทิพย์ก็ตกวูบลงมาสู่พื้นดิน เกิดแวบคิดถึงนรก เพราะมีสัญญาเดิม จำได้หมายรู้ว่านรกเป็นอย่างไร กายทิพย์ก็ลงไปถึงนรก แผ่นดินที่เต็มไปด้วยไฟ แล้วมันก็หยุดชะงักเพียงแค่นั้น พอเห็นไฟมีสติก็รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่อยู่ของเรา เมื่อยังเป็นมนุษย์และเป็นภิกษุอยู่จนชราภาพ เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทางกุศลมาโดยตลอด จึงไม่มีนรกสำหรับเรา กลับดีว่ากลับมาสู่โลกมนุษย์ ท่องเที่ยวไปตามจิตปรารถนา สิ่งใดไม่เคยเห็นก็ได้ไปเห็น ส่วนมากก็ไปตามปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนา ไปนมัสการพระพุทธรูปแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประชาชนเขาเลื่อมใส ไปนมัสการพระเจดีย์ธาตุที่เรียกว่าวัดมหาธาตุ อันที่จริงเป็นจิตทิพย์กายทิพย์นี้ก็ดี มีความสะดวกมาก พอนึกจะไปที่ไหนมันก็ไปถึงทันที ชั่วแวบเดียวเท่านั้น ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ขึ้นรถ ลงเรือ แม้แต่ในเครื่องบินก็ยังช้ากว่าอยู่ แต่การจะเพลิดเพลินเจริญใจอยู่กับจิตกับกายที่เป็นทิพย์นี้จะเสียเวลาเปล่า ไม่ได้ปฏิบัติสมาธิตามที่ตั้งปรารถนา จะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง เพราะระหว่างที่ท่องเที่ยวอยู่นั้น ก็ได้พบจิตหรือกายทิพย์พเนจรไปมาอยู่มากมาย เกลื่อนกลาดไปหมด พวกนี้นรกก็ไม่ไป สวรรค์ก็ไม่อยู่ ส่วนมากเมื่อเป็นมนุษย์ปฏิบัติธรรมอยู่ เกิดกายทิพย์ออกไปท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เกินเวลาจนลืมกับร่างเดิม พอนึกขึ้นมาได้ ก็กลับเข้าร่างไม่ได้เสียแล้ว เพราะพ่อแม่ลูกเมียหรือญาติพี่น้อง เขาเอาร่างไปเผาทำลายเสียแล้ว โดยคิดว่าตาย หรือพระที่ธุดงค์อยู่ในป่า เกิดกายทิพย์ออกไปท่องเที่ยวเพลินไป ทิ้งร่างเดิมไว้จนเน่าเปื่อยผุพัง ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาตาย จึงกลับเข้าร่างไม่ได้อีก เหตุการณ์ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะสติตัวรู้ยังไม่สมบูรณ์พอ ไม่รู้เท่าทันกิเลส กายทิพย์แวบออกไปเห็นสวรรค์ไปเห็นวิมาน เทวดานางฟ้าอันสวยงาม ก็ไปยึดติดหลงไหลจนลืมร่างเดิม ด้วยเหตุนี้นักปฏิบัติจะต้องพยายามเพิ่มพูนตัวสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ รู้เท่าทันกิเลสตัณหาได้อย่างรวดเร็ว เท่ากับความรวดเร็วของจิตที่วิ่งเข้าวิ่งออกเหมือนฟ้าแลบ เพราะถ้ารู้ไม่ทันกิเลสตัณหา เข้ามาแล้วก็จะเกิดความคิดปรุงแต่งไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับเรานอนหลับฝันไป พอรู้สึกตัวก็งัวเงียฝันต่อไป เป็นเรื่องเป็นราว จนไม่อยากลุกออกจากที่นอน แล้วก็ไปยึดติดถือเป็นเรื่องจริงจัง